อยากกินบุฟเฟ่ต์แบบไม่ต้องรีบเรียนเชิญที่นี่เลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราเนี่ยนะคะ เปิดกันทุกวันแล้วก็ให้กินแบบไม่อั้นไม่จำกัดเวลาค่ะ มีโซนซีฟู้ดนะคะ แต่ว่าโซนปกติเนี่ยก็จะมีกุ้งขาวนะให้ทานอันนี้จะเป็นกุ้งก้ามกรามของโซนซีฟู้ดนะคะทุกคนร้านเรานะคะมีอาหารหลากหลายให้เราเนี่ยได้เลือกทานกันนะคะ จะเป็นของคาวของหวานของทานเล่น มีทั้งส้มตำขนมจีนมีอาหารมีข้าวแบบ คือมันครบอะทุกคนสปาเกตตี้แบบก็มีเมนูใหม่ๆนะคะ มาเพิ่มเยอะมาก ปูกุ้งที่เนี่ยก็คือสดใหม่ทุกวันเนื้อแน่นเนื้อหวานฉ่ำนะคะ มาแล้วคุณจะฟินมากๆนะคะ กับรสชาติอาหารแล้วก็ที่จอดรถเนี่ยกว้างขวางด้วยเจ้าสัวน้อยหมูกระทะบางบัวทองค่ะ มาทานกันได้แบบไม่อั้นมากันแบบคู่รักแบบ feel friend feel ครอบครัวหรือว่าจะพาลูกๆหลานๆมากินนะคะ ทุกคนมาคนเดียวก็นั่งได้จ้าจ่ายตังค์แล้วเลือกโต๊ะได้เลยค่ะ มีที่นั่งแบบไม่ต้องรอคิวนะคะ ของกินเยอะมาก อยากบอกเลยว่า ทานไม่จำกัดเวลาราคารวมน้ำแล้วค่ะ เรียนเชิญกันนะคะทุกคนสาขาถนนวัดลาดประดุกนะคะ เปิด สี่โมงเย็นสาขาถนนลำโพเปิดบ่ายสามแล้วก็จะเปิดบ้านกล้วยไทรน้อยเร็วๆนี้